สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปที่ไหนกันนะคะ ก็รอติดตามชมนะจ๊ะ ดูสิที่นาของข้าเจ้า <laughs> มีแต่น้ำเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย รอติดตามชมนะคะ คุณพ่อนะคะเป็นคนที่ขับรถให้เรานะคะ เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย เราจะไปทำอะไรกันนะ รอจ้า รอจ้า สำหรับนะคะ ใครที่ติดตามชมนะคะ คลิปของแม่แอนสตอรี่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะลงคลิปแบบบ้านๆเรียวๆนะคะ ให้ได้ชมกันนะคะ เป็นคล้ายๆกับว่าวิถีชุมชนเนาะ เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ว่าชุมชนเรานะคะทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน นี่เลี้ยวแล้วจ้าเลี้ยวแล้วไปกันเลยไปกันเลย โอ้ วันนี้ที่เราผ่านมานะคะ แถวต้นไม้นี้ค่ะเขาก็จะตัดออกหมดเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะวางเขาเรียกว่านี่นะคะ เห็นเสาไฟฟ้าไหมคะเขาจะวางเสาไฟฟ้านะคะ คือไฟฟ้าก็จะได้แบบเขาเรียกว่าจะผ่านแล้วนะคะ จะผ่านเส้นทางนี้แล้วนะคะ เส้นทางกุชกรนะคะ ทุกคนค่ะ เส้นทางกุชกร ที่บ้านเราเรียกเส้นทางกุชกรนะคะ ต้นไม้แถวระแวกนี้เขาก็จะตัดหมดเลยนะคะ ทุกคน แถวข้างทางเขาก็จะตัดหมดเลย ดูสีธรรมชาติ แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฟ้าหลังฝน ฝนตกไปแล้วนะคะ ช่วงเช้า นี่ บรรยากาศคือดีมากนะคะ บรรยากาศคือดีมาก ธรรมชาติดีมากนะคะ ก็จะมองไปรอบๆนะคะ ก็จะเห็นทุ่งนาเขียวขจีมากเลยนะคะ ทุ่งนาเขียวขจีเนาะ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากแบบอยากหวนคืน อยากเห็นแบบคนในพื้นที่คนในชุมชนญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ พื้นเพนะคะ ของเราบางทีแบบลูกหลานไปอยู่กรุงเทพอยากคิดเห็นเขาเรียกว่าคิดเห็นบรรยากาศเนาะ บรรยากาศที่พ่อแม่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านนะคะ นี่ ใครที่ทำอยู่เส้นนี้นะคะ อันนี้จะไปเส้นทางระเวนะคะ ทุกคนจะไปถึง ตำบลระเวนะคะอำเภอ พิบูลมังสาหารนะคะ นี่ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว เราใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะ นี่เลย นี่เลย เราถึงแล้วนะคะ ทุกคน เราถึงแล้ว อู้ แพนด้า แพนด้ามารับด้วย เจ้าแพนด้ามันดื้อมากเลยนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ เป็นที่นี่เป็นเถียงนา เป็นเถียงนาน้อยของลุงกับป้านะคะ แกก็จะเลี้ยงไก่เลี้ยงควาย นี่ดูท้องนาแกสิโอ้สวยมาก นี่สวยมาก วันนี้พ่อน้องวายูก็ได้อะไรมาด้วยไม่รู้นะคะ ถืออะไรห้อยตรงเลงตรงแรงไปด้วย ว้าวแพนด้าไปด้วยกันเร็วๆแพนด้าไปด้วยกัน โอ้ยโอ้ยจะกระโดดทำไมกันนักกันหนา ดีใจอะไรเกิน พอแล้ว ไปกันเลยจ้า เดินไปชมไร่เราเลยจ้า เดินไปชมท้องนาของเราเลย ทุ่งนาของเรานะคะ อู้ อันนี้เป็นที่นาลุงนะ ก็จะ ไปเลยแพนด้านำทางไปเลย นำทางไปเลย นำทางไปเลย อู้ ดูสิ มีหญ้าเต็ม หญ้าอยู่ริมห้วย แกปลูกไว้ให้ควายแก ไปเลยเร็วๆแพนด้า วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ทางนี้มันไปได้ไหมล่ะทุกคน โอ้ มันมีน้ำเราไม่อยากข้าม เราไปทางอื่นดีกว่า ไปกันเลย โอ้ แพนด้าเร็วๆเร็วๆ มันไปแล้วทุกคน ไอ้แพนด้ามันวิ่งนำหน้าไปแล้ว แพนด้าเอ๋ยแพนด้า โอ้ มาดูนะคะ อันนี้เป็นข้าวที่เราหว่านเองนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูว่าข้าวที่เราหว่านเองจะเป็นยังไง ยังหาทางเข้าไม่เจอ <laughs> คือพื้นที่แบบรกมาก นี่ นี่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  อันนี้เป็นที่ของคุณพ่อนะคะ ที่ของคุณพ่อ ที่ของพ่อแม่แอนนะคะ ทุกคน อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่ายังไงล่ะ นี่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  เห็นทางขวามือไหมทุกคน อันนี้ขวามืออ่ะ คือพ่อวายูเป็นคนหว่านนะทุกคนนี่ พ่อวายูเป็นคนหว่านนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะทุกคน แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยนะคะ คือของแม่แอนหว่านเองนะทุกคนดูสิ สวยไหม <laughs> สวยไหม สวยไหม ก็มันก็ยังมีพื้นที่ที่มัน เขาเรียกว่ายังไงมันห่างอยู่นะทุกคน มันก็หว่านไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เนาะ ว้าว ดูสิ ยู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  ว้าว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  แต่แปลกนะทุกคนที่นาเราไม่เห็นมีปูมีปลาเลยนะคะ หรือว่ามันจะเกี่ยวกับที่เราแบบเป็นข้าวนาหวานหรือเปล่าหรือยังไง มันไม่ค่อยมีปูมีปลาเหมือนแต่ก่อนเลยเนาะ แต่ก่อนเนี่ยคือแบบถ้าน้ำมาอะไรเนี่ยก็จะมีปลา มีปูนะคะ ปูเยอะแยะปลาก็เยอะมากนะคะ ทุกคน แต่นี่ไม่เห็นมีปูมีปลาเลย โอ้เจ้าแพนด้ามันวิ่งไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ เป็นโซนนี้ ถ้าโซนฝั่งนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ย แม่แอนจะเป็นคนหว่านนะคะ ขึ้นไปตรงโน้นเลย ตรงต้นไม้ใหญ่ๆ แต่ถ้าโซนฝั่งขวามือนี่คือจะแบบเป็นของพ่อวายูหว่าน โอ้ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ติดตามไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ฝั่งตรงนี้เป็นของเราหว่านเอง แม่แอนลงมือทำเองนะคะ อันนี้ก็เป็น ฝั่งของพ่อนะคะ ของพ่อวายูทำ เป็นพ่อวายูเป็นคนหว่านเองเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำนาปีแรกนะคะ ทุกคนทำนาปีแรก เป็นที่นาของคุณพ่อนะคะ ซึ่งคุณพ่อตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพนะคะ ไม่ได้มาทำเนาะ เราอยู่บ้านเราก็ทำไปค่ะ เพราะว่าข้าวเราเก็บไว้กินนะคะ เราไม่ได้เก็บไว้ขายเนาะ ทำไว้กิน ถ้าแบบแกมาอะไรประมาณนี้ก็จะแบบเอาขึ้นไปที่กรุงเทพนะคะ ขึ้นไปที่ทำงานแกด้วยเนาะ โอ้ดูสิ มันก็ไม่ค่อยมีหญ้านะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ คือตอนหว่านนี่คือแบบเรายังไม่ได้แบบรองพื้นปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็คือหว่านแบบกันแบบดิบๆนะคะ ทุกคน คือแบบไถแล้วก็หว่านหว่านแล้วเราก็ปั่นเลยนะคะ โอ้ดูสิ โอ้ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่หาแบบหาปูหา ไม่มีวิ่งเลย ไม่มีผ่านเลยนะทุกคน คือแบบปูก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยนะ แบบดูสิ ปกติที่นานะทุกคนมันก็จะแบบ ถ้าแบบที่นาเขาเรียกว่ายังไงอะถ้านาแบบถ้านาดำใช่ไหมนาดำมันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่ามีปูมีปลานะคะ ที่ใครๆเขาก็บอกว่าอะไรนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อันนี้คือในนามีแต่ข้าวนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเถียงของลุงกับป้านะคะ ทุกคนเถียงนาน้อยกับต๊อบน้อยนะคะ ของลุงกับป้า เป็นที่นาของป้ากับลุงนะคะ ก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเดินต่อไปเรื่อยๆกันเลยจ้า อันนี้เป็นที่นาของป้านะคะ ป้ากับลุง โอ้ สวยงามไหมคะ โอ้นี่ก็สวยงามนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ โอ้หญ้าเยอะแล้ว ไม่ได้มาตัดคันนา ไม่ได้มาตัดหญ้าคันนานะคะ โอ้ ชมสิคะ อันนี้ถึงสุดแค่นี้นะคะ ที่นาพ่อประมาณ5 ไร่นะคะทุกคน5 ไร่ 91 ตารางวานะคะ ที่นาสวยมาก แต่ก่อนนั้นก็เป็นของป้านะคะ ที่ของป้าแต่ป้าแกขายแล้วเนาะ พี่สาวของพ่อนะคะ แกขายแล้ว ก็เหลือแต่ที่ของพ่อนะคะ เอ้าไปไหน แพนด้าแพนด้า มันไปแล้วทุกคนมันไปแล้วมันไปแล้ว ไม่รู้มันวิ่งไปไหนนะคะทุกคน โอ้ก็สวยงามนะคะ ทุกคนสวยงาม ธรรมชาติธรรมชาติเลยจ้า โอ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะคะ เกือบหัวสักกระเทียมลงไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ ที่นาของพ่อใหญ่สำนะคะ ปีนี้ว่าเราจะได้กี่กระสอบ อันนี้ไม่ได้ทำไว้ขายนะทุกคนคือทำไว้กินนะคะ เป็นการทำนาไว้กินนะคะ ไม่ใช่ทำนาไว้ขายนะคะทุกคน โอ้ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่คือแบบโอ้จะอันนั้นมากเลยนะเนี่ย อันนี้เราไม่ได้รองพื้นนะคะ ทุกคนค่ะทำแบบเราไม่ได้รองพื้นเนาะ ก็คือแบบไถ แล้วเราก็หว่านเมล็ดข้าวนะคะ เมล็ดข้าวแล้วเราก็คือปั่นเลยนะคะ เราไม่ได้หว่านปุ๋ยรองพื้น บางที่เขาก็จะหว่านปุ๋ยรองพื้นนะคะ ใส่ฝุ่น แต่อันนี้คือแบบไม่ได้ใส่ฝุ่นไม่ได้รองพื้นอะไรเลยแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆนะคะ เขียวขจีมากเลยทุกคนดูสิ อันนั้นก็จะเป็นพ่อนะคะ พ่อไปต่อ ไปวางนกเขาไว้นะคะ ต่อนกเขาหรือเปล่า เพราะว่าพ่อวายุชอบนกเขามากเลยนะคะ แพนด้าไปไหนแล้ว โอ้แพนด้า เจ้าแพนด้าอยู่นู่นนะคะทุกคน แพนด้าแพนด้า เจ้าแพนด้าอยู่นู่นนะคะ อันนี้คือเป็นหมาเรานะคะแต่ว่าเราไม่ให้ป้าเลี้ยง โอ้ดูสิ มาแล้วแพนด้าแพนด้า ไปไหนเนาะ พาไปไหนเนาะแพนด้าเอ้ย ไปกันเลยจ้า ลัดเลาะชมทุ่งนาค่ะ ลัดเลาะชมทุ่งนาชมบรรยากาศฟ้าครึ้มนะคะฟ้าครึ้มดูสิ วู้ท้องฟ้าครึ้มมากนะคะทุกคน ท้องฟ้าครึ้มนะคะ ก็เป็นคลิปแบบเรียวๆบ้านๆนะคะทุกคนค่ะเรียวๆบ้านๆ ตามติดชีวิตวิถีชีวิตนะคะชุมชนของเรานะคะว่าเราทำอะไรบ้างนะคะว่ามีอาชีพไหนบ้างนะคะแล้วก็การเป็นอยู่นะคะว่าเป็นยังไงนะคะการทำมาหากินเนาะ ก็แบบง่ายๆเรียบๆเรียวๆบ้านๆนะคะทุกคน สไตล์แม่แอนสตอรี่นะคะ ก็ถ้าใครนะคะที่ชอบธรรมชาติแบบนี้นะคะชอบคลิปแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อการแจ้งเตือนนะคะนี่จะได้ไม่พลาดนะคะว่าแม่แอนจะพาไปชมธรรมชาติแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาอยู่หากินนะคะตามท้องธรรมชาติหรือว่าตามเขาเรียกว่าตามฤดูกาลเนาะ เราก็จะพากันไปสัมผัสนะคะ นี่ ถ้าใครอยากมีโมเมนต์แบบนี้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมนะคะติดตามไว้นะคะช่องแม่แอนสตอรี่จ้าวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย